สวัสดีครับ ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีสปปลาว ครั้งที่ หกสิบแปด วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า Worrakij S ศูนย์เก้าสี่ ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้า Worrakij สนามแจ่ม ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจาโลกะธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัจจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสากายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกะธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกะคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทว อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตา เยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจะลันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคัตมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรตสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกะธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคาตังทัสสนายะภิกขุสังคัจจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอานาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหังเอตาละหิอาจิกขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกาโลธาภาสิสสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัตลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุละหุญาณังอมนุสสานะทัสนังอัปเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัตตสัตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัญจสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิ ขีลาหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชไขโกเวปุลัสสานิเวสนังพินโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปะยิลุปาสติ กุมพิโลราชไขโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาตตาลัตโถปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายะสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิลุโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตาลัญจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตาลัตโถทักขิเนนะวิลุหะโกปจิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัททัลละมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสถา มายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจาวิพุโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุมันดุนิมันดุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจาราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนภาษานาคา เวสาลาสหตัชกากัมพะลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตาลัฏฐาจะอาคูนาคายะสัสสีโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคัสสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหลันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขู เวหายาสาเตวนามัชฌปตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปาวหยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสีโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวขสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสีโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตา นักขตานิปุลักขิตวาอาคูมันทะวะลาหกาวะสูนังวาสโวเสโถสโกปาคาปุลินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิกขาลิวะอาลิทกาจะโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สามานามหาสามานามานุสามานุสุตตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายะสัสสีโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวขานาสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหาลักชามิสกาจะยะสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคาตินมะนาสวัง ทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปาละมัตโตจัปุตตาอิทิมะโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโส ทัสเสถะอิสลาอาคูปันเจกวะสวัตติโน เตสัญจามัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัตถะพันทัตถะลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตาทาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธอัสยังวเสทัญจสพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมักกลุงสุตวาพุทธสาสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายะสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตายะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพธัมมชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินะทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจับภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุละคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุลงสุกลผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกลาศลัญญาภวัคเค ชยชยวรุณยักเข ชยชยลักกเสสุรภุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณา ชยชยราชาธิราชสาชัย ชยชยปัทวิงสัพพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวา ชยชยพรหมาสุลักโข ชยชยนาโควิรุหโกวิรูปักโขจันทิมาละวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อักขิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตลัทธโก อัฏฐาลสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยลาโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะ จะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะ สิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา เทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพลัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะละพันตัตเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิลุหาพุทธศาสเนอาโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิขตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตตากาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสา ธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวาลติ วิภชติ อุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวาลติ วิภชติ อุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวาลติ วิภชติ อุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะ ภควา อัตตมนาเต ภิกขุ ภควโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลัง อสังกุปัง ตังวิทธามะนุพลูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัญจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อาวัสสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเศษสติ จักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มลิงสุจะมลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมลิสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุ สัพเพอาจาริอุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเถลาจามัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทาลังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตละชัง นิจจังลักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจานิทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภลักปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง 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 อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ ขอบคุณครับ